เรียนท่านผู้ชมที่เคารพสวัสดีครับ ทุกคน หวัดดีครับ สถานการณ์ล่าสุดที่ชายแดนไทย กัมพูชาบริเวณบ้านหนองหญ้าแก้ว อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วยังคงมีความตึงเครียดอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่เหตุการณ์ได้ปะทุขึ้นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ความรุนแรงที่ปะทุขึ้น เหตุการณ์เริ่มขึ้นเมื่อกลุ่มมวลชนชาวกัมพูชาซึ่งมีรายงานว่าได้รับการปลุกระดมจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายกัมพูชาได้บุกรุกเข้ามาในเขตแดนประเทศไทยบริเวณบ้านหนองหญ้าแก้วเพื่อทำการรื้อถอนและทำลายแนวรั้วลวดหนามซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการแบ่งเขตแดนส่งผลให้เจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชน คอฟอของไทยต้องเข้าควบคุมสถานการณ์โดยมีการใช้มาตรการผลักดันตามหลักสากลทั้งแก๊สน้ำตาและกระสุนยางเพื่อยุติการรุกรานและปกป้องอธิปไตยของประเทศ รายงานความคืบหน้าล่าสุด เมื่อช่วงสายที่ผ่านมามีรายงานจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยว่ามีการเคลื่อนไหวของกองกำลังฝั่งกัมพูชาซึ่งมีการระดมพลและรวมตัวกันในหมู่บ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านหนองหญ้าแก้วคาดการณ์ว่ามีความพยายามที่จะเดินทางเข้ามาประชิดแนวชายแดนอีกครั้งซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่ไทยต้องเตรียมพร้อมและตรึงกำลังอย่างเข้มงวดเพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะปะทุขึ้นได้อีก การตอบโต้ทางการทูต ในระดับนโยบายทางการไทยได้ออกแถลงการอย่างชัดเจนว่าพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วเป็นเขตอธิปไตยของประเทศไทยไม่ใช่พื้นที่พิพาทและการกระทำของฝ่ายกัมพูชาถือเป็นการรุกล้ำและไม่เคารพข้อตกลงหยุดยิงที่เคยมีร่วมกันนอกจากนี้ยังมีรายงานว่ากองทัพบกได้ออกมาโต้ตอบคำกล่าวอ้างของทางการกัมพูชาที่บิดเบือนข้อมูลข่าวสารโดยยืนยันว่าการดำเนินการของไทยเป็นไปตามหลักสากลและอดทนอดกลั้นเพื่อหลีกเลี่ยงความรุนแรงที่อาจจะบานปลายไปสู่ความขัดแย้งทางอาวุธ ผลกระทบต่อประชาชน สถานการณ์ที่ตึงเครียดนี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อความกังวลของประชาชนในพื้นที่ชายแดนโดยหลายฝ่ายแสดงความกังวลว่าอาจจะต้องอพยพออกจากพื้นที่หากสถานการณ์รุนแรงขึ้นอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยได้ยืนยันว่าจะทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่อย่างเต็มที่ สถานการณ์ยังคงเป็นไปด้วยความตึงเครียดอย่างสูงและทุกฝ่ายกำลังจับตาดูว่าเหตุการณ์จะคลี่คลายไปในทิศทางใดรัฐบาลไทยได้กำหนดกรอบเวลา สามสิบ วันในการจัดการกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและเราจะยังคงเกาะติดสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดเพื่อรายงานความคืบหน้าให้ท่านผู้ชมทราบต่อไป กลับมาพบกับเราได้ในรายการเกาะติดสถานการณ์ชายแดนไทย กัมพูชา ในช่วงต่อไปครับ